สวัสดีครับผมทีมงานของ Ulearn360.com นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งาน เว็บไซต์ Ulearn360.com กันนะครับ วันนี้หัวข้อก็คือ เป็นการเรียนออนไลน์แบบเสียเงินนะครับผม ครับก็เมื่อเข้ามาที่เว็บไซต์ Ulearn360 แล้ว .com แล้วนะครับ ก็เข้ามาที่เมนูหลักสูตรครับผม ซึ่งเมนูหลักสูตรนะครับก็ มี การเรียน หลายรูปแบบนะครับผมทาง Ulearn เนี่ยก็จะมีทั้งเรียนแบบถ่ายทอดสดด้วยระบบสตรีมมิ่งนะครับผม หรือว่าจะมีการจัดอบรมสัมมนานะครับแล้วก็มีการ เรียนออนไลน์หลักสูตรต่างๆนะครับผมซึ่งคอร์สเรียนออนไลน์นะครับผมก็จะแบ่งย่อยออกมาอีกก็คือ มีหลักสูตรยอดนิยม ก็คือหลักสูตรที่มีผู้เรียนเนี่ยชอบมีผู้เรียนเยอะมากเนี่ยครับแล้วก็หลักสูตรล่าสุดก็คือจะมีการอัปเดตล่าสุดนะครับแล้วก็หลักสูตรลดราคาก็เป็นช่วงโปรโมชั่นสำหรับหลักสูตรต่างๆที่มีการลดราคา เพื่อให้ผู้เรียนได้ ความรู้แล้วก็ในช่วงเวลาราคาที่ถูกนะครับผม ว่าหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรฟรีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจยังไงก็มาที่หน้าหลักสูตรทั้งหมดก็ได้ครับ เพื่อที่จะดูหลักสูตรทั้งหมดที่มีของเรานะครับ ก็ ตอนนี้มีทั้งหมด 13 หลักสูตรนะครับผม ลูกค้าสามารถ search ได้นะครับผม ที่เมนูทางด้านฝั่งขวาเนี่ยครับว่า search ด้วย category ของหลักสูตรนะครับก็มีเรียนเช่นเรียนภาษาการตลาดคอมพิวเตอร์ศิลปะถ่ายรูป พัฒนาตัวเองนะครับเราก็จะมี การ search อีก 3 รูปแบบก็คือ ทุกรูปแบบหรือว่าจะเป็นหลักสูตรออนไลน์หรือว่าหลักสูตรออฟไลน์ก็คือเป็นหลักสูตรที่เปิดอบรมเนี่ยครับ ก็จะมี ราคาก็จะมีทั้งหมดฟรีแล้วก็มีแบบเสียเงินนะครับ ซึ่งอันนี้จะมีการเรียน เรียงตาม น่าจะเป็นเรียงตามล่าสุดนะครับผมก็หลักสูตรล่าสุดนี้ครับ สมมติว่า ผู้เรียนสนใจ หลักสูตรนี้นะครับซึ่งเป็นหลักสูตรที่เสียเงินนะครับ800 บาท ครับผมก็จะมีชื่อ นะครับหลักสูตรแล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับถ้าสนใจที่จะเรียนแบบเสียเงินนะครับ ก็เมื่อเข้ามานะครับก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆนะครับผม มีผู้เรียนกี่คนแล้วนะครับผมแล้วก็ มีการรีวิว นะครับเป็นการรีวิว หลักสูตรนี้ครับว่าเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ยครับจากผู้เรียนอื่นแต่ตอนนี้ยัง ไม่มีการรีวิวนะครับ ก็ถ้าสนใจก็สามารถกดที่ Take this course ได้เลยนะครับคอร์สนี้ก็จะมีการกำหนดผู้เรียนเนี่ยอยู่แค่100ที่นั่งเท่านั้นนะครับ ก็คือต้องรีบนะครับในการ รีบลงทะเบียนมานะครับ เพราะว่า ของดีมีน้อยครับผม แล้วก็ มีเวลาอีก90วันนะครับในการเรียน แล้วก็มี100ซีทครับมี100ที่นั่งเท่านั้นในการเรียนนะครับแล้วก็จะมีการออก Certificate ให้นะครับสำหรับหลักสูตรนี้ ครับถ้าสนใจเนี่ยก็กด Take this course ได้เลยครับผม เมื่อกด Take this course หรือว่าเหมือนจะเริ่มดำเนินการเรียนแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีเป็นหน้าร้านตะกร้าสินค้าครับผม เราสนใจเราก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าสินค้าได้เลยครับ เพื่อที่ทำการซื้อหลักสูตรนี้นะครับ เพื่อที่เราสามารถเข้าไปเรียนได้ เมื่อทำการ คลิกตะกร้าสินค้าแล้วนะครับ ก็จะมีรายละเอียด ของการ ชำระเงินหรือว่าการซื้อเนี่ยครับผม หน้านี้ก็จะมีการให้ใส่คูปองนะครับ บางทีจะมีช่วงโปรโมชั่นเงี้ยครับอาจจะมี คูปองส่วนลดหรือว่าคูปองให้เรียนฟรีให้กรอกคูปองเรียนฟรีอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ถ้าเราจะซื้อ หรือว่าสนใจหลักสูตรอื่นก็สามารถกดที่ตรงนี้ครับซื้อสินค้าต่อหรือว่าถ้าต้องการ ซื้อแค่หลักสูตรนี้ก็สามารถกดดำเนินการรับสั่งซื้อได้เลยครับและชำระเงินครับ ทุกครั้งที่จะมีการ ชำระเงินนะครับ ก็ จะมีอยู่2วิธีก็คือจะสามารถ จะล็อกอินเข้าก่อนก็ได้นะครับหรือว่าไม่ทำการ ลงทะเบียนก็ได้ครับแต่ว่าทางที่ดีผมแนะนำว่าควรที่จะ ลงทะเบียนก่อนนะครับก่อนที่จะทำการชำระเงินเพราะว่า ข้อมูลเนี่ยจะได้เป็นข้อมูลที่จริงครับทางแอดมินเนี่ยเขาจะได้ทำการ approve แล้วก็เปิดให้การใช้งานให้สามารถเข้าไปเรียนได้ทันที ครับผม แล้วก็ นะครับกรอกรายละเอียดต่างๆในใบเสร็จนะครับผมพอทำการชำระเงินแล้วเนี่ยทางเราจะมีการออกใบเสร็จไปยัง ที่อยู่ของท่านนะครับ ก็มีการให้กรอกชื่อนามสกุลชื่อองค์กร อีเมล address หรือว่าโทรศัพท์แล้วก็ที่อยู่ประเทศนะครับ อำเภอจังหวัดนะครับตรงลูกศร ดอกจันสีแดงนี่คือ จำเป็นต้องกรอกนะครับผมคือเป็นช่องว่างที่ต้องการให้กรอก ซึ่ง ลูกค้าต้องกรอกนะครับผม ไม่งั้นนะทางระบบเนี่ยจะไม่ให้การให้จะไม่สามารถทำการดำเนินการต่อไปได้ครับผม แล้วก็จะมีโน้ต รายละเอียดต่างๆ เช่น รายละเอียดการจัดส่งอะไรพวกนี้ครับว่าอยู่ตรงไหนซอยไหนใกล้อะไรเป็นจุดเด่นๆในการส่งไปเนี่ยครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรายการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีการเลือกไว้ก็คือรายการเรียนการทำ SEO นะครับหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็มีการให้เลือกการชำระเงินนะครับ โดยชำระเงินผ่านธนาคาร หรือว่า ชำระเงินด้วยบัตรเครดิตนะครับผม หรือว่าโดยจะตัดผ่านระบบของ PayPal นะครับผม ครับก็ แล้วแต่ความสะดวกของทาง ลูกค้านะครับผมว่าสนใจที่จะโอนเงินผ่านทางไหนนะครับ ก็สามารถเลือกได้ช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยครับผม เมื่อสั่งซื้อแล้วเนี่ย รายละเอียดต่างๆนะครับ ก็จะส่ง เข้าไปยังอีเมลของแอดมินแล้วก็แอดมินก็จะตอบกลับมาแล้วก็ทำการ approve นะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนได้ ทันทีเลยครับผมหลังจากที่มีการ แจ้งโอนเงินและแจ้งชำระเงินนะครับ ซึ่งเมื่อทำการโอนเสร็จแล้วนะครับ ก็ ถ้าลูกค้าโอนเงินนะครับ ก็ต้องทำการ แจ้งการชำระเงินด้วยครับ แล้วก็ หรือไม่งั้นก็ถ้าตัดผ่านบัตรเครดิตก็ต้องแจ้งการชำระเงินเช่นกันครับว่าชำระเงินด้วยระบบ PayPal หรือว่า ยังไงนะครับ แล้วก็จะต้องส่ง รายละเอียดเช่นวันเวลาช่วงเวลาในการโอนมานะครับ หรือว่าในช่วงในการเวลาในการตัดผ่านบัตรเครดิต ครับผม ซึ่งวิธีเรียนก็ง่ายนะครับผม สามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะ เรียนออนไลน์ในหลักสูตรเสียเงินกับทางเรานะครับ ขอบคุณมากครับ